สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Princess Fortune กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ต้นน้ำจะมาดูดวงคนที่เกิดวันทั้งเจ็ดในเดือนกันยายนนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่ ฝากกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นน้ำได้ทำคลิปใหม่ๆ และคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กันที่ดวงการงานของคน วันพฤหัสบดีกันนะคะ Temperance The Lover แล้วก็ Six of Wands นะคะ ความรู้สึกในการทำงานในเดือนนี้นะคะอาจจะรู้สึกว่าอาจจะเบื่ออะไรเดิมๆ อยากจะทำหรือว่ามีไอเดียใหม่ๆเข้ามา อยากจะเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการดัดแปลงงานที่ทำอยู่นะคะ มีไอเดียใหม่ๆ คุณรู้สึกว่าจะต้องมีการ active การทำงานให้มันมากขึ้นกว่านี้ เพราะคุณเองก็อยากที่จะมีการก้าวหน้า อยากให้คนรอบตัวในที่ทำงานเนี่ยรู้สึกรักแล้วก็เอ็นดูตัวคุณ แต่ว่าเดือนนี้คุณจะรู้สึกว่าจะต้องมีความพยายาม เพราะว่าถ้าคุณมีการกระตือรือร้นในการทำงาน คุณจะมีโอกาสก้าวหน้ามากขึ้น อาจจะเหนื่อยหน่อย มีอุปสรรคหน่อย คุณจะรู้สึกว่ามันค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนาน แต่ว่ามันก็เป็นงานที่คุณรู้สึกว่าคุณทำแล้วคุณชอบ แต่แค่ว่ามันอาจจะเหนื่อยกว่าจะผ่านหรือว่ากว่าจะทำให้มันเสร็จสิ้นลงไปได้เนี่ย มันก็ค่อนข้างใช้เวลา แต่ถ้าคุณใส่ใจแล้วก็ตั้งใจในการกระตุ้นอยู่ตลอดนะคะ เวลาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้านั่นเองนะ ดังนั้นความรู้สึกในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองจะรู้สึกว่าอยากที่จะ active การทำงานค่อนข้างมากขึ้น เพราะว่าคุณมีมีเป้าหมายในการทำงานในเดือนนี้ ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการทำงานของคนวันพฤหัสบดีในเดือนกันยายนนี้มองว่าเอาจริงๆปัญหามันไม่ค่อยมีอะไรมาก ส่วนใหญ่ปัญหานั้นจะมาจากตัวเรานะคะ ที่รับงานเข้ามาเยอะหรือว่าใจดีไปช่วยงานคนอื่น อาจจะมีการเครียดกับงานอยู่บ้างนะคะ หรือว่าต้องแบกรับงานไว้คนเดียวอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย แบกค่อนข้างที่จะแบบแบกหนักมากและเยอะมาก แต่คุณคิดว่าคุณทำได้สบาย เราคิดว่าเราทำได้ เราทำได้หมด เราก็เลยรับมาไว้ที่ตัวเราคนเดียวอะนะ แล้วคนอื่นก็เลยเอางานของเขามาให้ที่เราอีก ซึ่งคุณเองคุณก็อาจจะอาสา ออกหน้ารับไว้หมดเลยทุกอย่างแต่เพียงผู้เดียวฉันเป็นคนเก่งจ้า ทุกอย่างตกอยู่ที่คุณคนเดียว อาจจะต้องระวังในการที่จะต้องไปทำงานเผื่อคนอื่นนะคะ หรือมีคนมาตีสนิทชิดเชื้อ เพราะคุณทำงานเก่งเลยอยากจะหลอกให้คุณทำงานให้เขาบ้างก็เท่านั้นเองคุณทำงานดีคุณไอเดียดี เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากจะได้ไอเดียของคุณมาช่วยงานเขา เขาก็อาจจะมาแบบว่าซื้อน้ำสักแก้วหนึ่งมาให้คุณ แล้วก็รู้สึกว่าปรึกษางานตรงนี้หน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูสภาพแวดล้อมในการทำงาน ของคนวันพฤหัสนะ สภาพแวดล้อมในการทำงานในเดือนนี้มองว่างานจะเยอะค่อนข้างมาก คุณได้รับมอบหมายงานเยอะมากเลยค่ะ ทำให้คุณมีความกดดัน ทำงานไม่ค่อยมีความสุข มีคนคอยกดดัน เจ้านายกดดัน หรือว่า หรือไม่ก็มีคนจับกลุ่มนินทาพูดไม่ดีเกี่ยวกับเรา ทำให้เรารู้สึกไม่ดี สภาวะในการทำงานก็เริ่มรู้สึกว่า อยู่อย่างหวาดระแวง อยากออกแต่ก็ยังไม่กล้าที่จะไปจากตรงเนี้ย ยังไม่มั่นใจ พอไปที่ใหม่แล้ว มันจะดีกว่าที่นี่หรือเปล่า ก็เลยอยากจะเลือกที่จะอยู่ที่เดิม แต่ก็อยู่อย่างไม่ค่อยมั่นใจในการทำงานสักเท่าไหร่อะค่ะ ซึ่ง ตัวคุณเองมีเป้าหมายในการที่จะแอคทีฟกับงานมากขึ้น แต่ด้วยสภาพแวดล้อมเนี่ย มันมีความกดดัน มันทำให้คุณคิดเยอะคิดมาก ซึ่งคุณเองคุณก็อยากมีความก้าวหน้า อยากที่จะตั้งใจทำงานให้มันมีความก้าวหน้า แต่ว่าอาจจะโดนกดดันจากเบื้องบน หรือว่าสภาพแวดล้อมในการทำงาน ซึ่ง ถ้าเป็นไปได้ตัวคุณเองก็อาจจะคิดที่จะไปไปที่อื่น หรือว่าทำงานเพื่อจะไปที่อื่นนั่นเองในเดือนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ในเรื่องของการเงินกันบ้าง Four of Pentacles The World Two of Pentacles นะคะ ในเรื่องสภาวะทางการเงินของคนวันพฤหัสบดี ในเดือนกันยายนนี้ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งมากๆเลยนะ เงินเข้ามาได้หลากหลายช่องทาง จัดระเบียบและจัดสรรในเรื่องของการเงินได้ค่อนข้างดี แต่มักจะใช้เงินไปกับความสุขส่วนตัวค่อนข้างเยอะ จนทำให้หมุนเงินมือเป็นระวิงเลยค่ะ เข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวา แต่ถามว่ามีเหลือเก็บบ้างไหม มันก็มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่แล้วเงินก็จะหมุน หมุนเวียนค่ะ เข้าออกมากกว่า มากกว่าที่จะมีเงินเก็บเป็นจริงเป็นจัง ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะค่ะเดือนนี้ ก็เลยมองว่าน่าจะหมดไปกับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นด้วย แล้วก็ค่าใช้จ่ายส่วนตัว ความต้องการ ความอยากได้ของเราเอง ปัญหาทางการเงินล่ะ ในเดือนนี้ปัญหาทางการเงินจริงๆของคุณค่อนข้างที่จะไม่ได้มีปัญหามากสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับคนวันนี้เพราะว่าเป็นคนที่บริหารเงินค่อนข้างได้เก่ง แล้วก็ดีแต่ว่ามันก็จะมีพอใช้มากกว่า เพราะว่าตัวคุณเองได้เงินมาจากการทำงานเป็นหลักก็จะหมดไปกับการที่ใช้จ่ายในเรื่องจำเป็นซะส่วนใหญ่แต่ก็มีบ้างมีบางครั้งที่อาจจะหมดไปกับเรื่องซื้อของที่รู้สึกว่าพึงพอใจอยากได้อยากมีตามอารมณ์หรือว่าความอยากได้ของ ตัวเราเอง ก็เลยทำให้เผลอไผลไปบ้างแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัวคุณเองก็เป็นคนที่จัดการปัญหาการเงินได้ดีทำให้เงิน ไม่ได้ออกไปแนวโน้มในทางที่จะสะดุดหรือติดขัดมากอะค่ะเรียกได้ว่าคือปัญหามันมีไหมมันมีตรงที่ว่าในเดือนนี้ค่าใช้จ่ายมันมีเพียงพอนะมันมีเพียงพอต่อการใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนแต่ว่า ตัวคุณเองจะไม่ได้มีเงินเก็บเพราะว่าเงินมันจะหมุนเวียนเข้าออก และเข้าออกไปกับเรื่องที่จะพอมีเงินเข้าปุ๊บตัวคุณเองก็จะต้องมีเรื่องให้จ่ายออกในทันที เรียกได้ว่าคนวัน พฤหัสเดือนนี้อาจจะไม่ได้ ไม่ได้มีเงินเก็บ สักเท่าไหร่นะคะ ใครวางแผนเก็บเงินซื้อของหรือว่าทำอะไรอยู่ก็อาจจะไม่ได้มี เดี๋ยวมาต่อกันในเรื่องความรัก คนโสด ยังไงคะ ความรู้สึกในเรื่องของความรักของคุณ คุณเองยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร เพราะว่าอาจจะที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับเรื่องความรักครั้งเก่าๆมาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ แต่ลึกๆแล้วตัวคุณเองก็ต้องการความอบอุ่น การดูแลเอาใจใส่จากใครสักคนหนึ่งเหมือนกันนะ อยากให้มีคนมาเข้าใจ อยากให้มีคนมาคอยดูแลเอาใจใส่ แต่ว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างช่างเลือก ถ้าคนที่คุยกันแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าไม่ถูกสเปคตัวคุณ ตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ก็รู้สึกว่ายังเลือกที่จะไม่คุยหรือว่าไม่สานสัมพันธ์ต่อจะดีกว่า เพราะว่าคุณเองอยากได้คนที่เขาเข้ามาแล้วเข้าใจในตัวคุณมากๆ เข้าใจในความเป็นคุณมากๆอะค่ะ อยากให้คนที่เขาเข้ามาคอยดูแลหรือว่าคอยเอาใจใส่คุณ และเข้าใจอยู่เคียงข้างกับคุณมากกว่าคนที่เข้ามาแล้วคบหาแล้วเข้าใจในแรกในแค่มุมมองของการที่แบบรักกันอะไรทำนองนี้มากกว่า คุณต้องการคนที่เข้ามาเคียงข้างเป็นคู่คิด ไม่ว่าจะในเรื่องไหนก็ตามในทุกๆเรื่อง และตัวคุณเองก็ยังฝังใจกับรักครั้งเก่าอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองยังไม่เปิดใจแต่ว่ามีคนเข้ามานะไม่ใช่ว่าไม่มี ถามว่าในช่วงนี้จะมีใครเข้ามาไหม มีนะ บอกเลย มีค่ะ เข้ามาเยอะด้วย แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ยอมปฏิสัมพันธ์กับเขาเลยค่ะ ไม่มี ไม่ ไม่สนใจเขา เลือกเยอะ อยากได้คนที่ตรงสเปค ต่อให้เป็นคนที่ดีเข้ามา ดีแค่ไหน แต่ถ้าไม่ถูกใจ ไม่ตรงสเปค คุณเองคุณก็ไม่พร้อมที่จะเปิดใจ และไม่ยอมสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ หรือคุยกับเขาอะค่ะ ได้ง่ายๆ เพราะคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ต้องการความ perfect ในการที่จะมีใครสักคนเข้ามา ต้องเป็นคนที่ perfect ให้มากที่สุด และตรงใจคุณให้มากที่สุด คุณถึงจะเลือกคนคนนั้นเข้ามาสานสัมพันธ์ หรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปกับคุณ ถ้าไม่ perfect ไม่ตรงสเปค ไม่ใช่คนที่ดีพร้อม คุณ คุณ say no ทันที หรือไม่ก็จะ ก็จะคุยไปอย่างนั้นนะ แต่ไม่สนใจ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขา เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของคนที่มีแฟนนะคะ เพราะว่าคนโสดก็อาจจะยังต้องโสดต่อไป เพราะว่าช่างเลือก นะ แต่ว่าก็เข้าใจได้ว่าคนเราก็อยากได้สิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองกันทั้งนั้นแหละเนาะ สถานการณ์ในเรื่องของความรักของคนที่มีแฟนนะคะ คนที่มีคู่เกิดวันพฤหัสบดี ในเดือนนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันมีระยะห่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ทำให้คนรักของคุณเนี่ยอาจจะมีช่องว่างในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ทำให้เขาเองเอาใจออกห่าง แล้วไปโฟกัสกับคนอื่น ไปให้ความสำคัญกับคนอื่น และ และทุก อ่า แล้วก็ อาจจะมีคนอื่นที่เข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้นะคะ อาจจะไปมีคนอื่นโดยที่คุณไม่รู้ หรืออาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ไม่ว่าจะเป็นทางเราหรือทางเขาก็ตาม หรือแม้แต่เป็นตัวคุณเองที่อาจจะ ไปมีคนอื่นก็ได้เช่นกัน เพราะว่าในความสัมพันธ์มันมีความห่างกันต่างฝ่ายต่างไปให้ความสนใจหรือทำอะไรในพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองกันเสียมากกว่านะคะ จึงละเลยความใส่ใจให้กันและกัน ทำให้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์และมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลางในความสัมพันธ์กันได้ นั่นเองค่ะ คือมันมีช่องว่างในความสัมพันธ์น่ะ เหมือนต่างฝ่ายต่างคิดว่าเป็นพื้นที่สบายใจให้กัน แล้วก็เลย ปล่อยว่างความสัมพันธ์ ซึ่ง มันก็เลยทำให้ ต่างฝ่ายต่างเอาเวลาไปโฟกัสกับคนอื่นกันเกิดขึ้นได้ เราก็เลยไม่ได้มาให้ความสำคัญกับคู่ของตนเอง ความสัมพันธ์ของความรักในเรื่องในในคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองกับคนรักของคุณจะมีการเอาอกเอาใจกันเกิดขึ้นนะ เอ๊ะ เอาใจใส่ขึ้นมาในระดับหนึ่ง ดูแลหรือว่าถูกจับตามองในเรื่องของความประพฤติอยู่บ้าง แล้วมันอาจจะมีในช่วงที่มีเวลาส่วนตัวหรือว่ามีโลกส่วนตัวของกันและกัน ช่วงที่รู้สึกว่าอยากอยู่แบบอิสระ อยากอยู่แบบโลกส่วนตัว แต่ก็ยังอยากมีกันอยู่ในความสัมพันธ์ แต่แค่รู้สึกว่ายังไม่ได้คิดที่จะก้าวหน้าหรือว่าเดินหน้าความสัมพันธ์ให้มันไกลกว่านี้อะค่ะ ยังไม่ได้คิดที่จะลงหลักปักฐานอย่างแน่นหนากันที่ตรงนี้ ช่วงนี้อาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยากอยู่คนเดียว แต่ก็ไม่ได้ละทิ้งหน้าที่ของการที่จะเป็นแฟนกันไปสักขนาดนั้น ก็ยังมีการดูแลกันและกันอยู่นะ แต่ก็อาจจะมีการเติมเต็มความสุขให้กันบ้าง เล็กๆน้อยๆ ระวังเรื่องของการที่ถูกจับตามองเวลาเราไปทำอะไร นอกลู่นอกทางด้วยนะคะ เพราะว่ามีการจับตามองดูอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีอิสระต่อกัน หรือว่าให้ความสบายใจต่อกันก็ตาม ถ้าใครแอบไปคุยกับใครหรือไปให้ความสำคัญหรือสนใจใครก็ต้องระมัดระวังด้วยในปัญหาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ เดือนนี้ปัญหาจะเกิดจากความคาดหวังคิดเล็กคิดน้อยในความสัมพันธ์กันและกัน เนื่องจากอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันมากพอ อาจจะติดสังคม อาจจะติดเพื่อน ติดพื้นที่ส่วนตัวหรือให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นมากกันจนเกิดการน้อยใจกันนะคะ เกิดการลังเลในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะ ว่ายังอยากจะอยู่หรือยังอยากจะไป ยังอยากจะอยู่ตรงนี้ หรืออยากจะไปต่ออยากจะอยู่ตรงนี้หรืออยากจะ move on จากตรงนี้ขึ้นมานะคะ ขึ้นซึ่งมันเป็นอารมณ์และความรู้สึกที่เขาเก็บเล็กผสมน้อยกันมา น้อยอกน้อยใจแล้วไม่พูด เก็บซ่อนไว้ในใจ ซึ่งมันเป็นบ่อเกิดของปัญหาที่จะทำให้เกิดระยะห่างความสัมพันธ์เกิดขึ้น แล้วทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจบกันลงได้ในอนาคตนะ จะต้องระมัดระวังโดยเฉพาะเรื่องของอารมณ์แล้วก็การที่ไปโฟกัสกับคนอื่นมากกันจนลืมใส่ใจคนของตัวเองอะนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะ สุขภาพเดือนนี้จะเป็นยังไง เรื่องของสุขภาพต้องระวังในเรื่องของความดันโลหิตนะคะ หรือว่าอาการจากการพักผ่อนไม่เพียงพอทำให้มีอาการบ้านหมุนเวียนหัว หรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะ รวมไปถึงระวังในเรื่องของอุบัติเหตุของการเดินทาง หรือว่าอุบัติเหตุของเกี่ยวกับข้อเท้า อาจมีสะดุดล้มได้ แล้วก็ระวังในในเดือนนี้คนที่เกิดวันพฤหัสอาจจะมีโอกาสอ้วนขึ้นหรือว่าน้ำหนักขึ้นได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ด้วย อารมณ์และความรู้สึก ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ยังไงต้นน้ำขอเป็นกำลังใจให้กับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องเก็บมาคิดมากกันนะ มันเป็นดวงโดยรวมนะคะ ประจำเดือนนั่นเอง อาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ กด subscribe กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้นน้ำทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะ